เมืองไทยของเรานี่บอกว่าเป็นเมืองพุทธ มันเป็นพุทธตั้งแต่ชื่อเลยนะแต่การกระทำความดีมันสู้สัตว์สู้ลิงไม่ได้ มัน พวกสัตว์พวกลิงเขาไม่หาทำความชั่วช้าละโมกแต่มนุษย์นี่จอม ทำความชั่วช้าละโมกไม่มีใครเกินมนุษย์จึงนำธรรมนี้เข้าไปดัดแปลงตัวเองเคยทำอะไรมาจนติดจิตติดใจไม่มีอะไรระงับได้นอกจากธรรมถ้าทำเข้าไปตรงไหนแล้วความชั่วแตกกระจายเช่นเคยกินสุราเป็นประจำไม่ได้กินไม่ได้เอาธรรมฟาดเข้าไปแล้วสุราแตกกระจายเลยไม่มีอะไรเหลือมีแต่อาจเจตธรรมมีแต่ความอ่อนโยนมีสติสตังเป็นเครื่องรักษาตนตลอดเวลานี่แหละเรื่องธรรมเข้าตรงไหนสงบร่มเย็นถ้าไอ้กิเลสตัณหาเข้าตรงไหนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่กระจัดกระจายเพราะความ <coughs> ทะเลาะเบาะแว้งโกรธเครียดแค้นกันแล้วฆ่ากันก็มี นี่ให้พากันจำมานะ